สามเกมที่จบได้ตั้งแต่เริ่มเกม อี พี สาม The Stanley Parable เกมนี้มันมีฉากจบหลายแบบมากเลยนะครับ แต่หนึ่งในฉากจบที่ไวที่สุดเนี่ย คือเปิดเกมมาเนี่ยเราจะได้อยู่ในห้องทำงาน และเราแค่เดินไปปิดประตูนะครับ ใช่ครับแค่นี้เลยนะ ผู้บรรยายในเกมเนี่ยจะบ่นและผิดหวังที่เราไม่กล้าออกไปเจอความจริง
But Stanley simply couldn't handle the pressure.
หลังจากบ่นเสร็จแล้วเกมก็จะจบและรีเซ็ตใหม่ทันทีนะครับ ใช้เวลาแค่ ห้า วินาทีเท่านั้นนะ ไปต่อกับเกม Far Cry หก อีกแล้วนะ คือช่วงต้นเกมเนี่ยเมื่อเราเล่นภารกิจ The Guerrilla จนจบและปลดล็อกสปีดโบ๊ทได้สำเร็จ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่ขับเรือและหนีออกไปจากเกาะเดนนี่เนี่ยจะพูดขึ้นมานะครับว่าขอโทษนะคลาร่าแต่ฉันไม่อยากที่จะสู้ แล้วเกมมันจะตัดภาพไปที่ สาม เดือนต่อมานะครับเดนนี่ได้ไปนอนชิลอยู่ที่ชายหาดไมอามี่พร้อมข่าวในวิทยุที่รายงานว่าผู้นำเผด็จการถล่มฝ่ายกบฏจนยึดยาลาได้หมดแล้ว และมันจะขึ้นเครดิตจบเกมทันทีนะครับเป็น ending ที่แบบช่างแม่งดีประเทศกูแค่อยากจะใช้ชีวิต และสุดท้ายกับเกม You Only Live Once ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเกมมันเล่นได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งเราเนี่ยสามารถจบมันได้ภายใน สี่ วินาทีเท่านั้นนะ เริ่มเกมมาเนี่ยเราก็แค่กระโดดลงเหวไปเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเกมมันก็จะขึ้นฉากต่างๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราตายเป็นฉากปั่นๆไปเรื่อยๆนะพร้อมกับฉากจบที่ก็คือหลุมศพของเรานั่นแหละอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยดูหน้าช่องได้เลยนะครับซึ่งมันตายแล้วตายเลยนะครับแก้ตัวใหม่ไม่ได้ด้วยนะ